หากคุณเป็นแม่ของมังกร3ตัวในโลกจะฝึกพวกมันยังไง ลูกมังกรต้องการพื้นที่กว้างเพื่อเติบโตกับการเปลี่ยนแปลง เมื่อเวลาผ่านไปความเป็นมังกรก็ค่อยๆ เปิดเผย เฮ แต่ในตอนนี้แดเนริสรู้แม้ว่ามังกรทั้งสามนี้จะถูกฟักออกมาแล้วก็ตาม การที่กลายเป็นแม่มังกรยังทำให้ลูกเชื่องไม่ได้ เพราะพวกเขาไม่เชื่อฟังคำสั่ง แถมมังกรทำให้คนกลัว เมื่อมันมองหาอาหาร มันก็พร้อมที่จะโจมตีฝูงแพะ เห็นร่างใหญ่โตของโดนโก เด็กเลี้ยงแพะก็ตกใจจนล้มลงกับพื้น โดนโกพ่นไฟ เพื่อย่างแพะให้ตาย แล้วเอาหนึ่งที่สุกแล้วไปโบยบินไปในที่อันไกลโพ้น แต่ไม่นานหลังจากนั้น ณ วังมิรีน เจ้าของแพะก็มาหาแดเนริส เปิดถุงในมือของตนของมา ข้างในเป็นโครงกระดูกแพะที่ไหม้ เพียงแค่วันเดียวแพะทั้งหมดของเขา ถูกโดนโกฆ่าจนหมดเกลี้ยง แดเนริสเพราะอยากชดใช้ค่าเสียหาย เลยตัดสินใจให้มูลค่าแพะแก่เขา3เท่า แบบนี้อีกฝ่ายค่อยยอมปล่อยไป แต่หลังจากนั้นพลเมืองอีกคนก็ถืออะไรเข้ามา แต่ไม่เหมือนคนก่อน เมื่อเขาเปิดผ้าออกมา สีหน้าทุกคนก็อึ้ง เพราะที่อยู่ในมือเขาคือร่างเด็กน้อยที่ถูกไฟคลอกตาย ก่อนตายเด็กน้อยพยายามเอามือปิดหน้า ในตอนนี้แดเนริสไม่รู้จะทำยังไง ลูกชายของชายชราอายุเพียง3ขวบ เพิ่งอยู่ในวัยที่ไร้ทันรู้จักคิด แต่ต้องตายอย่างนี้ แดเนริสเจ็บปวดมาก ในฐานะแม่ของมังกร แต่เลี้ยงลูกให้ขึงไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้นจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอโดนโก เพราะไม่อยากให้ลูกทำร้ายคนอื่นอีก แดเนริสเลยต้องตัดสินใจ ขังลูกอีก2คนของตน คือเรโก้และวิเซเรียน เข้าไปในคุกใต้ดินที่มืดและชื้น แดเนริสรู้สึกเศร้าที่ต้องใส่โซ่คล้องลูกสองไว้ ที่เธอเคยสัญญากับพวกทาสว่า 0:02 54 วินาที 960 0:02 56 วินาที 290 ปลดปล่อยพวกเขาทั้งหมด ในขณะเดียวกันก็ให้เสรีภาพ แต่ตอนนี้เธอได้เปลี่ยนลูกตัวเองให้เป็นทาสต้องใส่โซ่คล้องคอ เห็นร่างแม่ค่อยๆ หายไป มังกรทั้งสองก็เริ่มร้องไห้อย่างน่าสงสาร เสียงร้องก้องกังวานไปทั่ว แดเนริสก็น้ำตาซึม ค่อยๆปิดประตู ตั้งแต่นั้นมามังกรทั้งสองกลับผิด เพราะความผิดพลาดของพี่ชายเลยต้องโดนการลงโทษของแม่ หลังจากนั้นแดเนริสจึงได้มองเห็นความรักของโลกได้อย่างชัดเจน ทาสบางคนเคยใส่โซ่ คงมีความรู้สึกนั้น ทาสที่เธอเคยปลดปล่อย บัดนี้ขอให้นางขายตัวให้ขุนนางอีกครั้ง เพราะคนที่เพิ่งได้รับอิสรภาพเช่น เขาไม่มีเป้าหมายในชีวิต ไม่รู้สึกถึงความหมายของชีวิต บางทีการเป็นทาสคือชีวิตของเขา แดเนริสต้องพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ ทำตามคำเรียกร้องของเขา แต่ตอนนี้ไม่มีใครรู้ว่าอยู่ด้านนี้ ผู้นำ7อาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ ได้ยินมาว่าแดเนริสมีกองทัพที่แข็งแกร่ง ยิ่งกว่านั้นยังมีมังกร3ตัวอยู่ในมือ เพราะอยากล้างตระกูลทาแกเรียน พวกเขาตัดสินใจใช้วิธีแบ่งแยก จอราเคยเป็นคนเลือกให้เป็นคนวงใน ทำหน้าที่เฝ้าติดตามการกระทำของแดเนริส ถึงตอนนี้ตัวแปรที่เหมาะสมก็เกิดแล้ว ไทวินจึงตัดสินใจ เขียนนิรโทษกรรมใหม่อีกครั้ง อยากจะบอกข่าวของจอราให้แดเนริสรู้ ปล่อยให้เธอคิดว่าพวกเขาทะเลาะกัน หลังจากนั้นไม่นาน นิรโทษกรรมถูกส่งไปยังอัศวินของแดเนริสแล้ว นั่นคือบาริตัน เมื่ออ่านข้อความในจดหมายจบ บาริตันก็เริ่มกังวล ไม่นานจอราก็ถูกเรียกตัวเข้ามาในวัง เขามองมาที่แดเนริสแม่ของมังกร อธิบายไม่ถูก เมื่อเผชิญหน้ากับการสอบสวนของแดเนริส จอราพูดความจริงทั้งหมด เขาเป็นสายลับที่ไทวินส่งมา ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแดเนริสเขาตามเธอไปทุกก้าว รวมถึงการแต่งงานกับคาน กับการตายของพี่ชายของแดเนริส แม้กระทั่งความจริงที่ว่าแดเนริสกำลังตั้งครรภ์ทั้งหมดได้รายงานไปยังไทวิน ด้วยเหตุนี้เองที่เมื่อไม่นานนี้ไทวินส่งนักฆ่ามาลอบสังหารแดเนริสอย่างต่อเนื่อง เพื่อขจัดชีวิตหลังความตาย ตั้งแต่แรกเริ่ม คุณทรยศฉัน จอราคุกเข่าด้วยความอับอาย แล้วบอกแดเนริสเขาสาบานกับผู้หญิงลึกลับในเมืองควอทอ หลังจากนี้จะไม่ทอนสราชินีเด็ดขาดคาลิชี ข้าขอร้องที่กล้าขายความลับให้ศัตรูข้าขณะเดียวกันก็เป็นผู้ชิงบัลลังก์ข้าเคยลืมตัวเอง กล้าดียังไงที่อ้าปากร้องขอชีวิตข้ารักพระองค์ รักยังไง คนที่มีคุณสมบัติที่จะใช้คำนั้น ถ้าเปลี่ยนเป็นคนอื่น ฉันจะฆ่าคนทันทีข้าขอร้องคาลิชี อย่าแตะต้องพวกเขา ก่อนที่พระอาทิตย์ตกก็ต้องเก็บของ ก่อนหน้านั้นถูกบังคับให้ออกจากเมือง คราวหน้าถ้าเจออีกที่เมืองมิรีน เราจะเอาหัวของเจ้าโยนให้ทาส
Slave is me.
ถึงขนาดนี้จอราได้แต่โทษตัวเองอย่างช่วยไม่ได้ เขาขี่ม้าออกจากปราสาทมิรีน จอราผู้คุ้มกันที่ซื่อสัตย์ที่เคยติดตามแดเนริสและเข้ามาเป็นครอบครัว บางทีช่วงเวลานี้อาจไม่มีอยู่อีกต่อไป แดเนริสอยู่ในอารมณ์เศร้าและเดินขึ้นไปบนยอดหอคอยของวัง ก็พบลูกชายโดนโกอยู่ข้างหลังตัวเอง โดนโกค่อยๆ เข้าหาด้านหลัง จากดวงตาที่มืดมิดของเธอ มังกรจำแม่ไม่ได้แล้ว จากนั้นมันก็กางปีกของมันออกมา บินหนีจากแดเนริสไปอย่างไม่ลังเล